จงหายไปเงียบๆแล้วกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ เสียงเงียบคือจุดเริ่มต้นของเสียงปรบมือที่ดังที่สุด บางครั้งเราต้องยอมหายไปจากทุกอย่างเพื่อกลับมาเป็นทุกอย่างที่เราอยากเป็น ไม่มีอะไรผิดถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณอยากถอย อยากหาย อยากหลบ ไม่อยากโพสต์ ไม่อยากตอบใคร ไม่อยากอธิบาย ไม่อยากต้องทำตัวให้ดีในสายตาใครทั้งนั้น เพราะนั่นคือสัญญาณว่าถึงเวลาแล้วที่คุณควรเริ่มสร้างเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเอง 1. หายไปไม่ใช่แพ้แต่คือการเตรียมตัวเพื่อชนะ โลกนี้เร็วขึ้นทุกวัน มีแต่คนที่พยายามดังแข่งกันโพสต์แข่งกันอวดแข่งกันไปถึงเป้าหมายก่อน แต่น้อยคนนักที่เข้าใจพลังของความเงียบ เพราะในความเงียบมีทั้งเวลามีทั้งพลังและมีทั้งโอกาสในการกลับมาด้วยความแตกต่าง หายไปเงียบๆไม่ได้แปลว่าคุณยอมแพ้ แต่มันแปลว่าคุณกำลังเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามฝึก คุณไม่ได้ออกจากเกม คุณแค่กำลังอัปเกรดตัวเอง เพื่อกลับมาเล่นเกมแบบใหม่ ในระดับที่สูงกว่าเดิม 2. วิธีหายไปเงียบๆอย่างชาญฉลาด 10 ข้อที่ควรทำ 1. ปิดสื่อปิดเสียงปิดการเปรียบเทียบ หายไปจากโซเชียลหยุดส่องชีวิตคนอื่น เพราะทุกครั้งที่คุณดูชีวิตคนอื่น คุณจะลืมเป้าหมายของตัวเอง ตัดสิ่งรบกวนคือจุดเริ่มต้นของการฟังเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้ง 2. เคลียร์ห้องเคลียร์หัว ก่อนเริ่มต้นใหม่ให้คุณเก็บกวาดทุกสิ่งรอบตัว จัดห้องโต๊ะทำงานสมุดไฟล์มือถือ การเคลียร์พื้นที่รอบตัวคือการเตรียมพื้นที่ให้สิ่งใหม่ๆเข้ามา 3. วางแผนชีวิตใหม่แบบจริงจัง เขียนเลย ชีวิตที่อยากได้ในอีก 6 เดือน ตัวตนที่อยากเป็นในอีก1 ปี สิ่งที่อยากทำให้สำเร็จในอีก 3 เดือน เพราะคนที่ไม่รู้ว่าอยากไปไหน ต่อให้เดินเร็วแค่ไหนก็หลงทาง 4. ฝึกวินัยโดยไม่มีคนเห็น ตื่นเช้าออกกำลังกาย ฝึกทักษะใหม่วันละ1 ชั่วโมง อ่านหนังสือวันละ10 หน้า ใครไม่เห็นไม่เป็นไร เพราะรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการเปลี่ยนตัวเองโดยไม่ต้องอวดใคร 5. หายไปแต่ไม่เลิกพัฒนา คุณไม่ต้องโพสต์ให้โลกเห็น แต่คุณต้องลงมือทำให้ตัวเองเห็น ทุกวันทุกคืนทุกชั่วโมงคือการขยับเข้าใกล้เวอร์ชั่นใหม่ของตัวเอง 6. ตัดสิ่งเสพติดความพัง เลิกติดดราม่าติดคนติดนิสัยแย่ๆ ตัดของที่บั่นทอนพลังใจ แม้แค่ 10%ก็ไม่ควรเก็บไว้ เพราะคุณจะไม่มีทางเปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าคุณยังไม่กล้าเปลี่ยนวงจรเดิม 7. เรียนรู้ทักษะใหม่ที่เปลี่ยนเกมชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็น การพูด การเขียน การสร้างรายได้ การขายของ การพัฒนาทัศนคติ เลือกสักอย่างที่คุณไม่เก่งแล้วทุ่มไปให้สุด แล้ววันหนึ่งคนจะจำคุณได้จากสิ่งนั้น 8. ออกกำลังกายเปลี่ยนรูปลักษณ์ หุ่นหน้าตาเสื้อผ้า บุคลิก มันไม่ใช่เรื่องผิวเผินแต่มันคือพลังงาน เพราะลุคใหม่ที่มั่นใจจะดึงดูดโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตคุณ 9. หัดอยู่คนเดียวให้เป็นและรักตัวเองให้ได้ หายไปไม่ได้แปลว่าเหงา แต่มันคือช่วงเวลาที่คุณต้องเลือกตัวเองก่อน ถ้าคุณยังไม่รักตัวเองให้พอคุณจะไม่มีวันรักใครหรือประสบความสำเร็จได้เลย 10. เตรียมจังหวะกลับมาแบบปัง กลับมาโพสต์ตอนที่คุณเปลี่ยนไปจริงๆ กลับมาเจอคนตอนที่คุณมีพลังเต็ม กลับมาในวงการตอนที่คุณมีของพร้อมโชว์ อย่ากลับมาเพื่ออธิบายแต่กลับมาเพื่อให้โลกเห็นว่าคุณเปลี่ยนไปจริงๆ 3. อย่ากลัวการหายไปแต่จงกลัวการอยู่ที่เดิมนานเกินไป โลกจำคนที่หายไปแล้วกลับมาอย่างสุดยอดได้เสมอ แต่มันไม่เคยจำคนที่อยู่ที่เดิมแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยสักคน หายไปเงียบๆสักพักเถอะ แล้วเอาเวลานั้นไปเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนพลังเปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยนแนวคิด แล้ววันหนึ่งคุณจะกลับมาพร้อมพลังที่ใครก็มองข้ามไม่ได้ สรุปส่งท้าย หายไปเงียบๆเพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเอง หายไปเงียบๆเพื่อเปลี่ยนจากข้างใน หายไปเงียบๆเพื่อให้การกลับมาครั้งหน้า ดังกว่าครั้งไหนๆ ขอให้คุณหายไปอย่างตั้งใจและกลับมาอย่างยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็น